วันนี้นะครับมาพบเจอปัญหา กับเจ้าน็อตล้อยิงไม่ออกครับ คลิก125เราก็ได้ใช้แก๊สเป่ากันนะครับ ใช้แก๊สกระป๋องเป่ากัน เอาความร้อนเข้าสู้ครับ มาลุ้นดูกันนะครับว่า ล้อจะออกไหม ตอนนี้อาจจะไม่เห็นแสงไฟครับมันอยู่ไกล เห็นไหมครับเป็นแสง รุ้งๆสีฟ้าๆอยู่ เข้าไปใกล้ๆนะ ใช้ปืน2อันยิงก็ยังไม่ออกครับมีทั้งบล็อกไฟฟ้าแล้วก็บล็อกลมนะครับ ก็ยังไม่ได้ เราก็ต้องมาใช้แก๊สเผากัน มาติดตามชมดูนะครับว่า จะออกไหม กับน็อตเจ้าปัญหา เริ่มไหม้ซีลแล้วนะฮะเริ่มมีแสงแดงๆออกมาแล้ว ไม่ซีลก็ไม่เป็นไรฮะตกใจหมดเมื่อกี้ แล้วเราจะเอาน็อตออก เพื่อนๆคิดว่ามันจะออกไหม ดูใกล้ๆนะ ชิ้นส่วนของซีล ก็หลุดออกไปแล้ว กับคลิก125ตัวนี้นะ เพื่อนๆว่ากี่นาทีครับเพื่อ ต้องใช้เวลานานขนาดไหนถึงเผาแก๊สกระป๋องถึงจะน็อตจะคลายได้ มาลุ้นกันนะครับว่าผมจะยิงน็อตออกไหม ร้านเล็กๆของเราก็จะมีประมาณนี้ของก็มีจะโซนข้างหน้า โซนข้างหน้าก็จะมีพวกยางน้ำมันเครื่องพวกผ้าเบรก พวกแบตก็จะมีอะไรพวกอะไรเล็กๆน้อยๆนะ เราก็จะเก็บไว้เพื่อบริการลูกค้า อย่างโซนทางนี้ก็จะมีแต่แบตเตอรี่แล้วก็พวกกระจก ตะกร้าโซนนู้นจะมีเยอะกว่าฝั่งนี้มีแค่ใบเดียวฮะอยู่ในมุมขวาเลยอาจจะมืดๆอาจจะมองไม่เห็นเนี่ย นี่ครับ แล้วก็จะมีน้ำมันเครื่องพวกโมตุลนะตัวอย่างดีหน่อยก็มีประมาณนี้แหละฮะ เรากลับมาดู น็อตกันเหมือนเดิมดีกว่า ไม่รู้จะออกหรือเปล่าเราก็จะมายิงลองดูอีกทีนะฮะ ได้หลายนาทีแล้ว เราก็จะมาปิดแก๊สกันก่อนนะลองมาพิสูจน์ดูแก๊สก็เป็นแก๊สกระป๋องธรรมดานะ เราจะเอาปืนลมยิงเลยนะฮะ มาลุ้นกันนะครับว่าจะออกไหม ไม่ออกเหมือนเดิมอะเราก็ต้องทำไง มาดูใกล้ๆครับน็อตแข็งมากเลยมาดูใกล้ๆ นี่ฮะ โอ้ออกยากมาก เดี๋ยวจะลองเอาปืน บล็อกยิงนะฮะ บล็อกไฟฟ้ายิง จับล้อให้นะครับ โอ้ไม่ออกเหมือนเดิมฮะ จับไม่ได้นะตรงนี้ร้อนมาก เนี่ย เพื่อนๆช่างมีวิธีอื่นไหมครับ ไม่ออกเลย เดี๋ยวรอให้ ปั๊มลมเต็มก่อน เราจะเอาบล็อกลมยิงอีกทีนะฮะ รอลุ้นกันนะครับ ไม่ออกเหมือนเดิม ไม่ออกนะครับ จะมีวิธีไหนบ้าง ในที่สุดเราก็ต้องใช้ตัวช่วยนะครับ มาสกัด น็อตเป็นรอยช่างมานะฮะ มาดูใกล้ๆนะฮะ เราจะสกัดแล้วนะ ไม่ออกก็ต้องใช้ความรุนแรงกันนะครับ ให้มันขยื่นก่อนครับ อ๋อ มาดูกันนะครับ ทีนี้ ว่าจะออกหรือไม่ออก ไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องได้ด้วยคาถาแล้ววะ ลูกบล็อกหายไปไหนครับ โอ้นี่ก็มีท่านผู้ชมมาชมนะฮะ มาลุ้นช่วยกันว่ามันจะออกไหม
ออกไหมไม่ออกเคาะอีก
นี่ครับ ว้าว เรียบร้อยครับ ออกเฉยเลยเราต้องใช้ตัวช่วยฮะ แต่น็อตก็จะมีร่องรอยหน่อย มาดูกันเป็นเพราะอะไร จะออกไหมอีกทีนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวกว่านี้ฮะ ถ้าชอบก็กดไลค์ฮะ กับคลิปกับเพื่อนๆนะฮะ เผื่อมีประโยชน์ก็กดติดตามนะฮะ เราอาจจะมีการซ่อมมอเตอร์ไซค์อย่างอื่นบ้างนะฮะ กดติดตามกดชมได้นะฮะ กับช่างอาร์ฮะ อยู่กับรถ